สวัสดีค่ะ วันนี้แองจี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มี plan กำลังจะเดินทางต่างประเทศนะคะ ก็แองจี้เพิ่งเดินทางกลับมาจากไทยนะคะ เดินทางจากอเมริกาไปไทยแล้วก็จากไทยกลับมาที่อเมริกานะคะ ก็เลยจะมาแชร์เนาะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆแล้วเนาะก็อาจจะรู้ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว วันนี้จี้จะมาแชร์เกี่ยวกับซิมมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ในช่วงระหว่างที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยทำยังไงนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีเป็น Pocket Wi-Fi ด้วยนะคะ Pocket Wi-Fi เนี่ยก็คือเหมือนตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นั่นแหละ พอรับกระเป๋าแล้วก็ออกมาตรงข้างนอกเนี่ยตรงสนามบินนะคะเขาก็จะมีบูธอยู่เลย มันจะเป็นเหมือนให้เช่านะคะ เราก็จ่ายตังค่าเช่าเครื่องแล้วก็ค่าแพ็กเกจอะไรต่างๆ พอเราเที่ยวเสร็จแล้วจะกลับเราก็เอาไปคืนที่บูธนั้นนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตได้เนาะ คือติดต่อทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของเราโดยตรงเลยนะคะ อันนี้เองจี้ว่ามันชัวร์กว่าเนาะ เพราะว่าคือมือถือของเรามันก็อยู่กับเราเลยไง พอเราเดินทางไปถึงประเทศปลายทางที่เราจะไปนะคะมันก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย ขั้นตอนทำยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถโทรไปแจ้งที่เครือข่ายของเราได้เลย อย่างเช่นแองจี้ใช้ ดี แท็ก ใช่ไหมคะ ที่ไทยใช้ ดี แท็ก เนาะ ก็โทรไปแจ้งเขาว่าโอเคเราจะมีการเดินทางไปที่ประเทศนี้ประเทศนี้ก็แจ้งเขานะคะ เขาก็จะถามเป็นระยะเวลากี่วัน แล้วเขาก็จะเป็นเสนอแพ็กเกจมาให้นะคะ มีแบบเฉพาะอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว มีโทรด้วยนะคะ เขามีให้เลือกตามความต้องการของเราเลย แล้วก็ซื้อแพ็กเกจล่วงหน้าก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เคสของเอจี้ใช่ไหมเอจี้อยู่อเมริกานะคะแล้วก็จะกลับไทยเอจี้มีซิมทั้งสองประเทศนะคะ ทั้งที่อเมริกาแล้วก็ของที่ไทย ในช่วงการระหว่างเดินทางเนี่ยเอจี้ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจอะไรเพิ่ม ตอนเดินทางขาออกจากอเมริกานะคะ อยู่ในสนามบินที่อเมริกานะคะเอจี้ก็จะใช้ซิมของที่อเมริกาอยู่ พอเราบินออกจากอเมริกาแล้วเนี่ยก็ปิดอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะคะ ปิดข้อมูลการใช้งาน cellular นะคะ ก็ของที่อเมริกามันจะเป็น ห้าจี เนาะก็ปิด ห้าจี พอไปถึงสนามบินที่เราต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะจริงๆเปลี่ยนที่นาริตะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ สนามบินส่วนใหญ่เขาจะมี Wi-Fi ให้ใช้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเรื่องเร่งด่วนอะไรนะคะ ก็ใช้ Wi-Fi ที่สนามบินได้นะคะ อย่างจริงๆก็ใช้ Wi-Fi ที่สนามบินเหมือนกันไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะ ต่อ Wi-Fi ที่สนามบินแล้วก็โอเคไลน์บอกญาติบอกคนในครอบครัวว่าโอเคถึงญี่ปุ่นแล้วนะนู่นนั่นนี่นะคะ พอจะแชทได้วิดีโอคอลได้จากประสบการณ์ของเอจี้นะคะ ที่สนามบินนาริตะโตเกียว Wi-Fi สนามบินถือว่าโอเคเลย พอบินลงถึงที่ไทยเนาะเอจี้มีซิมของที่ไทยใช่ไหมคะเอจี้ก็เปลี่ยนซิมของอเมริกาเอาออก แล้วก็เอาซิมของไทยอะใส่ในมือถือนะคะ ใช้ซิมของที่ไทยโดยปกติเลยมันก็จะประหยัดกว่านะคะ ซื้อโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ตามที่เขาซิมไทยเขามีให้ ซึ่งมันก็ราคาถูกกว่าซิมของอเมริกาแน่ๆอยู่แล้วนะคะ สมมติถ้า เราใช้ซิมของอเมริกาไปที่ไทยซื้อแพ็กเกจต่างประเทศนะคะ ของซิมที่อเมริกาเนาะค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ อย่างของจอนนี่จอนนี่คือมีซิมที่อเมริกาซิมเดียวนะคะเขาก็ซื้อแพ็กเกจต่างประเทศนะคะสำหรับ หนึ่ง เดือน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จ่ายไปประมาณ ร้อย นะคะ ร้อย ดอลลาร์ประมาณ สามพัน นิดๆถ้าคิดเป็นเงินไทย สามพัน นิดๆ ซึ่งของ Angie ใช้ซิมไทยนะคะ รวมอินเทอร์เน็ต รวมนู่นนี่นั่นทุกอย่างก็ตกประมาณ หกเจ็ดร้อย นะคะ ในโรงแรมในอะไรอย่างเงี้ยเราก็มี Wi-Fi อยู่แล้ว เราก็ใช้แค่โทร แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตแค่เวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อมีคนไลน์มาแชทมาหาอะไรประมาณนั้นสำหรับคนที่อยู่อเมริกานะคะแล้วก็มีซิมสองซิมเนาะซิมที่ไทยแล้วก็ซิมที่อเมริกานะคะ ให้เช็คว่าโทรศัพท์เราอ่ะมัน unlock หรือเปล่า โทรศัพท์ที่จะเอาไปใช้ซิมต่างประเทศได้นะคะ ต้องเป็นเครื่องที่ unlock เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเครื่องที่ล็อกอยู่เนี่ยจะเอาไปใช้ซิมของต่างประเทศไม่ได้นะคะ จะใช้ได้เฉพาะซิมของในประเทศหรือว่าซิมของเครือข่ายนั้นที่เราซื้อเครื่องมานั่นเองนะคะ ของจี้ใช้ iPhone นะคะ เดี๋ยวจี้จะเอาให้ดูนะคะว่าเช็คตรงไหนเนาะว่าเครื่องเรามันล็อกอยู่หรือว่า unlock อ่าเราก็เข้าไปตรง setting นะคะ เข้าไปตรง setting แล้วก็ general ตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปตรง about เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงข้อมูลการติดต่อตรงนี้มันจะเห็นเนาะ Wi-Fi Bluetooth อะไรต่างๆ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ จะมี carrier lock carrier lock เนี่ยแหละ เราก็เช็คดูนี่เห็นไหมคะ ถ้ามันขึ้นว่า no SIM restriction นะคะ ก็แปลว่าเครื่องเราไม่ได้ล็อก หมายความว่าเราสามารถใช้ซิมอื่นได้นะคะ ของที่เป็นเครือข่าย Verizon ที่อเมริกา แต่มันขึ้นว่า no SIM restriction นะคะ คือเราสามารถเอาซิมเนี้ยออกแล้วก็ใส่ซิมอะไรก็ได้เข้าไป เครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะหวังว่าวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมี plan จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศ แล้วก็ยังกังวลว่าเอ๊ะแพ็กเกจมือถือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยควรจะทำยังไงดีนะคะ ถ้าใครที่มีประสบการณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่องนี้ของแองจี้ด้วยนะคะ จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ข้อมูลการใช้ชีวิตทั่วไปในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใครที่ชอบดูเป็นแนว vlog นะคะแองจี้ก็มีอีกช่องหนึ่ง Simply Angie นะคะ ช่องนั้นก็จะทำเป็นแนว vlog แล้วก็ทำคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษ วันนี้จี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย